อันนี้คือเงินที่ครูหามาได้ในวันนี้ ถึงแม้ว่าวันนี้ เราอาจจะหาเงินมาไม่ได้ตามเป้าเลยค่ะเพื่อนๆ หรือวันนี้เราอาจจะมีแค่ยี่สิบบาท ทั้งครอบครัวหรือร้อยเดียวพันหนึ่ง ก็แล้วแต่นะ ให้เราอ่ะ ขอบคุณเงินค่ะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงินเงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่รักฉัน ขอบคุณที่ ไหลมาเทมาหาฉันนะชาลิติ ขอบคุณที่มาอำนวยความสะดวกสบายให้ครอบครัวของฉัน และก็ทำให้ฉันมีเงินทุน เอาไว้ลงทุน สมมติว่าเราต้องการมีเงินทุน หนึ่งพัน บาทใช่ไหม มีทุน หนึ่งพัน บาท กำไร หนึ่งพัน บาท ก็เป็น สองพัน บาท ขอบคุณที่ทำให้เรามีเงิน สองพัน บาทเรียบร้อยแล้ว หรือวันนี้เราอยากได้ทุนเท่าไหร่ให้เราเขียนใบสั่งจักรวาล ขอบคุณที่ทำให้เรามีทุน หนึ่งล้านบาท กำไร หนึ่งล้านบาท ฉันได้เงินจำนวน สองล้านบาทเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้เราได้เงินเท่านี้ก็ดีกว่าเราไม่ได้ ให้เราบอกตัวเองว่าเรามีความรู้มากพอที่ที่จะได้จำนวนเงินมหาศาล จงทำต่อไปนะ ความดีเนี่ย จงสร้างตัวตนต่อไปนะ เพื่อจะทำให้เธอได้เงิน เงินแสนเงินล้าน แล้วเธอได้แน่นอน ไม่มี ไม่มีไม่ได้ เพราะเธอทำ เธอได้ ขอบคุณตัวเองนะ รักนะ รักนะ ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดที่จะลงมือทำทุกวัน ทำซ้ำๆสม่ำเสมอ ฉันจะเจอแต่คนที่รักฉันเท่านั้น ฉันจะเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมาย เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ครูอ่ะอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เราเป็นคนให้ยิ่งได้รับ เหมือนครูไปขายสังขยา เหมือนเราเป็นคนแต่ ไปเอาของเขาอะ แต่เราไม่ได้ให้อะไรเพื่อนเลย แต่อาจจะมีแค่บุญให้เพื่อนนะ ในใจที่เราตั้งไว้ ก็ดีกว่าเราไม่คิดที่จะทำอะไรเลย แต่จงบอกตัวเองนะว่า ถ้ากูชีวิตดีขึ้นน่ะ กูพอมีตังค์ กูจะตอบแทน คนที่ช่วยเหลือเรา แต่ถ้าเราไม่พอที่จะไปตอบแทนใครได้ ให้เราไปทำบุญให้เขานะ หลวงตาฤาษีดำสอนว่า ชีวิตเรายังไม่ดีแล้วลูกจะไปตอบแทนใครเขา เอาชีวิตตัวเองแบบดีๆรวยๆได้นู่น ไปตอบแทนใครก็ได้ มันเรื่องจริงเหมือนหลวงตาสอนเลยค่ะ เหมือนตอนที่หลวงตาสวดพระคาถาเงินล้านน่ะ พอหลวงตาได้เงินแสน หลวงตาก็เลยตัดสินใจอ่ะที่จะช่วยญาติโยม ว่าเผยแผ่พระคาถาเงินล้านให้ แล้วอนุญาตให้ลูกศิษย์เอาไปใช้หรือบอกต่อคนได้ ที่จริงแล้วท่านอ่ะ มันเป็นความลับที่แบบไม่อยากบอกใคร แต่ด้วยความที่ก็ อาจจะแบบมีเมตตาจิต ที่เราเคยไปฟังเนาะหลวงตาท่านมีเมตตาจิตอยากช่วยคน ที่ลำบาก ที่อยากได้เงิน อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหลวงตาก็เลยแบบ ค่อยยอม เปิดเผยพระคาถาเงินล้าน ให้ผู้คนได้เอาไปสวด แล้วผู้ผู้สวดและผู้ปฏิบัติก็ทำให้มีเงินล้านกันทุกคน แล้วก็รวยขึ้นรวยขึ้น แต่เราอ่ะ จะต้องสวดทุกวัน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใส่บาตรทุกวันนั่งสมาธิทุกวัน อาจจะต้องนั่งเยอะนั่งนั่งเยอะหน่อยเหมือนครูนั่งเมื่อกี้บางทีนั่ง ยังไม่เห็นขึ้นอัลฟา ถ้าเรานั่งจนเห็นนั่งประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ มันถึงจะเห็นขึ้นที่สามารถแบบว่าจักรวาลรับรู้รับทราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้รับทราบว่าเออเราต้องการ ทรัพย์เยอะขนาดนี้นะ ก็คือต้องได้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วท่านจะให้เรา จะให้เป็นแบบแผ่ไปนะขอให้งานได้เยอะแผ่ไปให้เจ้านายแผ่ไปให้ลูกค้า แผ่ไปให้ สิ่งที่เราทำอยู่อ่ะขอบคุณใช้การขอบคุณบอกรัก เหมือนขอบคุณเงินนี่แหละค่ะ แต่ก็เข้าใจอยู่ว่า โลกวิญญาณอะ ลูกค้าเราเนี่ยเวลาเราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือค้าขายเราได้ดี เขาก็ต้องการเหมือนกันนะ ลูกค้าที่เขามาอุดหนุนสินค้าเราเนี่ยเวลาเราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม เชื่อไหมว่าเขามีเขาก็ต้องการอะไรจากเราเหมือนกัน แต่เขาแค่ไม่ได้บอกเรา แค่นั้นเอง เหมือนครูนะนะครูกินข้าวครูไม่เรียกลูกค้า เขาพูดใส่ครูขนาดนั้นแหละทุกคน กินข้าวไม่เรียกเลยนะ <laughs> เขาว่าอย่างเงี้ย เออครูก็เลยไปนั่งกินข้าวที่วัดอ่ะ ครูเลยอธิษฐานจิตมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อครูเลยว่าอย่างนี้ คุณเชื่อไหมว่าบางทีเรากินอะไรแล้วเราไม่เรียกเขาแล้วเขามองเราอยู่ เออ ก็คือตัวเองตัวลูกค้าเรานี่แหละ คนไทยมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆเหมือนคนต่างจังหวัดเนี่ย เวลาเรากินข้าวอ่ะเขาต้องเอื้อนกันกินนะพี่น้องเออปะเนี่ยหนูอ่ะก็ไม่ได้เรียกเขากินอย่างเงี้ยเขาก็พูดใส่หนูว่า กินข้าวก็ไม่เรียกนะเขาว่าสิ สงสัยสิไปหารับจ้างล้างถ้วยอีกเลยจ้ะพี่น้อง ไปแล้วเพื่อร้อน ใครที่แบบ สนใจนะ ก็ลองไปทำดูค่ะเคล็ดลับนี้ใช้ได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็พูดคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ฉันได้รับในสิ่งที่ฉันอธิษฐานเรียบร้อย ฉันได้รับ เวลาเราสร้างตัวตนเนี่ยฉันได้รับ สิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วฉันได้รับ เป้าหมายที่ ฉันตั้งไว้เนี่ยเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว นะใครที่สนใจอยากขายสบู่ล้างหน้านะคะ ทักมานะคะแอดไลน์มาที่นะศูนย์ เก้า หก หก ห้า แปด สี่ หก สี่ หก เจ็ด หกค่ะ แล้วก็ inbox มาที่ Facebook ได้เลยค่ะนะ ไปละจ้าบ๊ายบายนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนรัก เอฟ ซี รักแฟนคลับทุกคนนะคะ รักลูกศิษย์ทุกคนค่ะขอบคุณที่รักกันด้วยนะคะบุญเสมอกันเราจะได้เจอกันค่ะ เราฝึกตัวเองให้เป็นคนจริงใจนะอย่าให้ใครเขามาว่าเราตอแหลได้แล้วก็ทำ ทำให้เขาเห็นว่า เราทำได้แน่นอน บอกกับตัวเองในใจว่าคอยดูนะว่าวันหนึ่ง ฉันจะทำความฝันของฉันให้เป็นจริงให้ได้ โดยที่ไม่ให้ใครที่มันกำลังดูถูกเราอะ ว่าเราทำไม่ได้เราจะทำให้ได้ แล้วอย่าคิดว่าสมมติว่าไปดูถูกใครใช่ไหมอย่าคิดว่าวันนี้มีแล้วอ่ะ จะจมดิ่งลงไม่ได้ แต่หากว่าดูถูกคนอื่นนะคะ เวลาคนอื่นล้มอ่ะอย่าข้าม อย่าแบบ เหมือนต่อหน้าอย่างนึงรับหลังอย่างนึงนะคะ ไปละอ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ มีชีวิตดีๆไปด้วยกันค่ะ